สี่สิบหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี ดึง ดัน ดม ทุกลมหายใจคือคอนเทนต์ ยาดมตรามินส์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ ถูกคิดค้นโดยโรงพยาบาลยันฮี ยันฮีวิตามินวอเตอร์ คิว พี น้ำสลัดโฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม ที่แว่นท็อปเจริญกว่า สองพัน สาขา เราพร้อมดูแลอย่างเต็มที่ ฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic ฟิล์มเซรามิกพรีเมียมเพื่อรถ อี วี ยุคดิจิทัล
ดุจมารดาด้วยเมตตาประชาผอง ทั้งทรงครองอภิบาลพระทรงศรี คือแม่แบบของรักแท้และภักดี เกริกพระเกียรติพระพันปีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสิน
สายพระเนตรส่องไกลสืบไพรกว้าง อาชีพสร้างปัญญาไทยไว้สืบสาน ป่ารักน้ำลำเนารื่นชนชื่นบาน ทุกโครงการทรงงานหนักเป็นหลักชัย บ้านเล็กในป่าใหญ่ไทยสร้างสรรค์ คนกับป่าพึ่งพากันบันดาลสมัย น้อมภักดีพระพันปีหลวงยิ่งดวงใจ มงคลชัยถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทในกลุ่มกฟผ.
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือหอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะมาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีนหกร้อยมิลลิกรัมละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
ทุกคนคือมานะแมน
เราก็เป็นมานะแมน
ช่วงไหนเครียดๆมาดูคือขำแน่นอน
คุณจะได้หัวเราะแบบเต็มๆไม่ใช่ยิ้มนี่คือๆนะ เป็นการเปลี่ยน character ของนายณภัทรที่เคยเล่นละครมาเลยนะไม่นึกว่ามาเล่นตลกแล้วมันก็ฮาขนาดนี้ครับ
คือต้องมาดูเองอ่ะเธอเซอร์ไพรส์นะเขาทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ
ตบหนึ่งตบสองตบสาม
เล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
มานะแมน วันนี้ในโรง
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus เพราะรักตัวเอง ดาเลือก Farmhouse ขนมปังโฮลวีตมีโปรตีนไม่มีคอเลสเตอรอล ประโยชน์เต็มๆทุกแผ่น รักตัวเองเหมือนด้า รัก Farmhouse โฮลวีต
ทรายแมวเพชรโตสั่ง เอาใจเขามาใส่ทรายเรา ด้วยคุณภาพ ดูดซับดี จับตัวแน่น ลดการติดเท้า ใส่ใจ พร้อมดูแลเขาและคุณ จาก
ทรายแมวเพชรโต
มีสายเต้าหู้ด้วยนะ
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนาน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก อาร์ เอ็กซ์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา